สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเหรียญ ใบมะขามของไอ้ไข่รุ่นทรัพย์เหลือล้น ปีสองห้าหกสองนะครับผม จากวัด เจดีย์อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม สำหรับไอ้ไข่นี่ก็พุทธคุณก็อย่างที่ท่านท่านได้รู้บางท่านก็อาจจะได้รู้กันบ้างแล้วบางท่านก็อาจจะไม่รู้ครับ พุทธคุณไอ้ไข่นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค การค้าขายนะครับผม หรือไม่ก็ถ้ามีสิ่งของหายสมัยก่อนที่เขาเล่ากันว่าก็มีสิ่งของหายวัวควายหายก็มีคนไปขอไอ้ไข่ให้ช่วยไปตามหาวัวหาควายให้หน่อย งัวก็ได้งัวควายกลับคืนมา ด้วยความบารมีความศักดิ์สิทธิ์ขอได้ไหว้รับของไอ้ไข่นั้น ก็ที่วัดเจดีย์อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นก็ ตอนนี้พื้นที่ที่เขาเอาไก่ไปแก้บนหรือว่ากองประทัดที่เขาไปจุดกันกองประทัดนี่ก็แต่ กองเท่าภูเขาแล้วครับส่วนไก่นี่ก็เต็มพื้นที่วัด จากเมื่อก่อนเป็นวัดเล็กๆไม่มีคนสนใจเดี๋ยวนี้มีคน มีเหรียญมีเท่าไหร่ก็ออกมาก็หมดก็หมดนะครับผมด้วยความที่ว่าความเข้มขลัง อย่างนี้ก็เป็นรุ่น ทรัพย์เหลือล้นปีหกสองรุ่นเป็นเหรียญใบมะขามนะครับผม ของผมก็เป็นเหรียญของแท้ได้มาจากวัดเจดีย์แต่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมก็จะให้มาดูในส่วนของเนื้อของเหรียญ ลักษณะโค้ดว่าเป็นอย่างไรสวยๆสวยๆกันนะครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอกล้องนั่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมขอนี่ครับ ผม เป็นไอ้ไข่จากวัดเจดีย์ครับดูครับ นี่เหรียญของแท้ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับผม แต่ผม ผมก็บูชาเก็บมาไว้ครับผม จะทำเมื่อปีหกสองนะครับเหรียญนี้ นี่ครับมีโค้ดมีโค้ดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ มีโค้ด เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์ ซึ่งเป็นที่นิยมที่ทางภาคใต้บ้างครับ เหรียญออกมารุ่นแรกๆเมื่อก่อนนี่ ยังไม่มีคนรู้จักครับเหรียญเมื่อก่อนเหรียญจะมีออกมาทุกสิบปีปีสองหกปีสามหก หรือว่าปีสี่หกอันนี้ก็เขาก็ทำพิธีสรงน้ำพิธีอะไรขึ้นมาเรื่อยเขาก็อยากจะมีของปลุกเสกบูชา สั่งจอง ครับผม เหรียญเล็กๆ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อสิ เมื่อกี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยชัดครับผม นี่ครับ ดูกันชัดๆได้นะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ครับ ดูโค้ดดูอะไรกันชัดๆนะโค้ดจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับโค้ด ส่วนส่วนของโค้ดนี่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับตรงปลายนิ้ว อยู่ใต้ยันนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่ครับตรงวงกลมๆนะครับจะมีโค้ดตอก นี่ครับเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับผม คนทางนั้นเขาก็เรียกกันไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็ไม่มีใครเรียกลุงไข่ตาไข่บางคนก็เรียกตาไข่ แต่ผมก็เรียกไอ้ไข่ไอ้ไข่นะครับเพราะไอ้ไข่เป็นเด็กวัดเจดีย์นะครับผมมีมานานแล้วนะครับผม นี่ครับเหรียญคมมากนะครับผมของผม เป็นเหรียญที่สวยคมมากนะครับผม น่าเก็บสะสมนะครับถ้าใครดีเรื่องโชคลาภเงินทองนี่ สำหรับผู้เสี่ยงโชคนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับค้าขายพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับผม ยังไงก็ผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วผมจะมีเหรียญใหม่ๆสวยๆแล้วผมจะมารีวิวให้ชมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ